เดี๋ยวเราก็จะมารับฟังสินค้านะฮะในช่วงนี้จากมนุษย์เงินล้านคนล่าสุดนะครับ คุณจาชิออสกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนักธุรกิจ Legacy นะทำงานเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ประมาณ 8 ปีด้วยกันนะครับ ข่าวที่จะทำเนี่ยก็บอกว่า hardcore มากเลยนะครับ จะทำข่าวการเมืองนะครับ เศรษฐกิจนะครับ รวมไปถึงข่าวนะครับที่เกี่ยวกับการศึกษาด้วยนะครับ ในสมัยที่จะเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเราก็จะได้ยินมาตลอดเลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ เศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ แต่พอจะได้มีโอกาสสังเกตเนาะ ตอนที่จะทำงานได้ประมาณ 8 ปีนะครับ ก็เริ่มสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมมีกลุ่มคนนะครับ 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีอันจะกินนะครับ เวลาใช้เงินเนี่ยก็สามารถใช้ได้แบบไม่ต้องกังวลใจนะครับ มีเงินเก็บนะครับ มีความปลอดภัย มีความมั่นคงในชีวิตนะครับ นั่นคือกลุ่มที่เรียกว่ามีอันจะกิน ส่วนตัวจาเองเนี่ยต้องจัดอยู่ในกลุ่มที่พอมีพอกินนะครับ พอมีพอกินเพราะอะไรนะครับ ตัวจาเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาทำ Legacy นะครับ จะมีเงินเดือนนะครับ ประมาณ 15,000 บาท ต้องบอกว่าพอใช้นะครับ แต่มันพอดีเกินไป ทำให้เรานะครับ เวลาจะใช้เงินเนี่ย เราต้องคิดหนักๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยได้เงินเดือนแบบเดือนต่อเดือนนะครับ ตอนนั้นจาก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ จะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราเนี่ยจะทำอาชีพสัก2อย่างนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีเงินเก็บ แล้วก็รู้สึกถึงความปลอดภัยนะครับในชีวิตนะครับ จังหวะนั้นนะครับ จาก็ได้มีโอกาสรู้จักกับพี่ทอมนะครับ คุณธเนศลีลาพร มาแนะนำให้จารู้จักกับธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย ตอนนั้นจะฟังจะรู้สึกว่าเหมาะกับจามากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวจาเองเนี่ยถ้ามีคนชวนจาไปลงทุนทำธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนหลายๆหมื่นนะครับ หรือเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยก็คงจะไม่เหมาะกับคนที่มีรายได้เดือนละประมาณ 15,000 แบบจาเนาะนะครับจาก็เลยตัดสินใจเข้ามานะครับ แล้วก็เริ่มเรียนรู้เลย เหมือนเราเข้าปีหนึ่งใหม่เลยครับตัวจาเนี่ยก่อนที่จะเป็นนักข่าวจาก็ต้องเรียนนิเทศก่อน 4 ปีนะครับ พอจะมาศึกษางานเกี่ยวกับด้านการตลาดนะครับ จาก็รู้สึกว่าจาก็ต้องเริ่มเรียนเหมือนกัน ซึ่งก็เชื่อว่าถ้าเรียนนะครับแล้วตั้งใจเนี่ยก็น่าจะทำได้ดี ทำให้ตลอดระยะเวลาประมาณ 5 ปีกว่าที่ผ่านมานะครับ จะเปลี่ยนรายได้จากเดือนละประมาณ 15,000 บาท เป็นเดือนที่แล้วนะครับ จะมีรายได้รวมทั้งสิ้นเนี่ย 1,200,000 กว่าบาทนะครับ ในเดือนที่แล้วแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก่อนหน้าที่จะมีรายได้ 1.2 ล้านนะครับ ในเดือนเมษายนจะมีรายได้ประมาณ 900,000 กว่าบาทต่อเดือน ถามว่าเราคิดไหมว่าจะมาไกลขนาดนี้นะครับ จะบอกได้เลยว่าเราไม่ได้คิดนะครับ เราเก่งหรือเปล่า เราก็ไม่ได้เก่งนะครับ จะเชื่อว่าหนึ่งเลยนะครับ เรามีโค้ชที่ดี ก็คือพี่ทอมนะครับ คุณธเนศลีลาพรที่ชวนจะมาทำเหมือนเป็นครูในธุรกิจนี้ รวมไปถึงเราอยู่ในเครื่องมือที่ดีนะครับ เราเนี่ยทำตลาดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมัน ตัวจะเองนะครับ ตั้งแต่เรียนจบจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าจุดเริ่มต้นในการทำรายได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใครที่มีไขมันเยอะนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรายได้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะไขมันที่นี่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ ตัวจาเคยหนักถึง 97 นะครับ เอวเนี่ย 18 นะครับช่วงระยะเวลาที่จะทำงานประจำแล้วจะก็กินเยอะมากๆเลยนะครับอายุน้อยแต่น้ำหนักเยอะนะครับอายุน้อยแต่ว่าเอวใหญ่นะตอนนั้นจะก็เริ่มต้นจากตัวเองก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับหันมาดูแลเรื่องโภชนาการนะครับประมาณ4เดือนนะครับก็ต้องบอกว่าน้ำหนักลดลงไป17นะน้ำหนักลดลงไป17กิโลนะครับทำให้รูปร่างของเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปจนกระทั่งเพื่อนรอบข้างเนี่ยทักเรานะครับแล้วก็ถามเราว่าเรามีวิธีการในการดูแลตัวเองยังไงนะครับนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จารย์เนี่ยทำตลาดเกี่ยวกับการลดไขมันนะครับทำตลาดเกี่ยวกับสุขภาพได้นะเพราะเบื้องหลังของการมีหุ่นหรือรูปร่างที่ดีเนี่ยมันคือการมีสุขภาพที่ดีครับนะบางคนบอกว่าแล้วฉันผอมฉันจะทำได้หรอนะครับฉันไม่มีไขมันเลยฉันจะเอาไขมันที่ไหนมาแลกเป็นเงินที่นี่ล่ะนะครับก็ต้องบอกว่าคำว่าไขมันของจานเนี่ยนะครับรวมทั้งไขมันที่มองเห็นและมองไม่เห็นด้วยนะเพื่อนๆลองนึกตามว่าไขมันตรงไหนที่มองไม่เห็นนะครับใช่ครับไขมันที่อยู่ในหลอดเลือดไขมันที่พอกตับไขมันที่อยู่ในอวัยวะต่างๆนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดไขมันนะครับที่มองเห็นและมองไม่เห็นได้หมดเลยนั่นหมายความว่าคนที่ผอมแต่คอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะครับคนที่ผอมแต่มีปัญหาสุขภาพก็สามารถที่จะเข้ามาทำตลาดลดไขมันด้วยกันได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแล้วตลาดนี้มีความน่าสนใจยังไงนะครับจะเล่าแบบนี้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดสุขภาพนะครับโตกว่าตลาดยา3เท่านะครับและหนึ่งในตลาดสุขภาพนะครับในนั้นมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่ด้วยนะครับจะก็อยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจก่อนว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกับยาทำกันคนละหน้าที่นะครับแค่การจดทะเบียนก็จดทะเบียนกันคนละแบบแล้วนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทำหน้าที่ในการดูแลแล้วก็ป้องกันนะครับไม่ให้ตัวเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนะครับแต่เมื่อเราเป็นโรคแล้วนะครับหน้าที่นั้นจะเป็นของยาทันทียาจะทำหน้าที่ในการรักษาโรคนะครับพอเราฟังแบบนี้เราก็จะรู้ครับว่าไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะเป็นโรคไม่มีใครที่อยากจะใช้ยาเพราะฉะนั้นปัจจุบันตลาดสุขภาพนะครับตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็เลยนะครับเติบโตมากๆเลยถ้าดูสัดส่วนนะครับตลาดสุขภาพเนี่ยอยู่ที่ 3.4 ล้านล้านบาทนะครับแต่ตลาดยาจะอยู่ที่1นะครับล้านล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นขนาดของตลาดเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันเลยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะครับ3คนจะมีคนอ้วน1คนและประเทศไทยเป็นรองแค่ประเทศมาเลเซียเท่านั้นเองในภูมิภาคอาเซียนนะครับที่มีไขมันเยอะนะครับที่มีเขาเรียกว่าเป็นโรคอ้วนนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยนั่นคือกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับกลุ่มเป้าหมายที่1ก็คือใครที่อ้วนสามารถเอาไขมันมาเปลี่ยนเป็นเงินได้ใครที่ผอมแต่มีไขมันในเลือดสูงนะครับไขมันในอวัยวะเยอะๆเนี่ยก็สามารถเอามาเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับสมัยนี้มีเครื่องวัดหมดแล้วครับในร่างกายของเราในน้ำหนักตัวนะครับ60กิโลนะครับแบ่งเป็นไขมันนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราเช็คได้หมดละนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่มีไขมันเยอะๆนะครับก็ยิ้มได้เลยนะครับเพราะเราสามารถที่จะได้เป็นเงินกลับคืนไปเยอะเหมือนกันนะวันนี้จะดีไหมนะครับถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะทำให้สิ่งที่เราเคยกังวลนะครับ3อย่างคลายไปได้หมดเลยนะครับเพียงแค่เราเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพ พอสุขภาพเราดีขึ้นรูปร่างเราดีขึ้นเราก็บอกเคล็ดลับแบบนี้ให้กับผู้คนนะครับพอผู้คนสนใจเคล็ดลับพวกนี้นะครับเราก็ติดตามแล้วก็ใช้สินค้าตามเรานะครับเศรษฐกิจของเราก็จะดีขึ้นนะครับเราก็จะกลายเป็นคนที่เปลี่ยนจากพอมีพอกินนะครับเป็นคนที่มีอันจะกินนะครับเมื่อมีอันจะกินแล้วนะครับภาระหนี้สินต่างๆก็คือหมดไปนะครับอันนี้ก็คือความน่าทึ่งมากๆนะจากการแค่เราเนี่ยเริ่มต้นดูแลสุขภาพตัวเองแต่สามารถที่จะทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายได้เลยในชีวิตนะครับทีนี้เรามารู้จักนะครับกับรีบอร์นดีกว่านะครับรีบอร์นคืออะไรครับจริงๆแล้วรีบอร์นก็คือโภชนาการนี่แหละพอได้ยินคำว่าโภชนาการเราอย่าเพิ่งรู้สึกว่ามันยากนะครับโภชนาการก็คืออาหารทั้งหมด5หมู่ด้วยกันนะครับคนเราเกิดมาเนี่ยต้องการอะไรครับต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับคนเราเกิดมานะครับไม่ได้ต้องการของอร่อยนะครับหรือของที่เราชอบนะครับของอร่อยหรือของที่เราชอบคือภาวะทางอารมณ์ครับคือเรารู้สึกว่าเย็นนี้กินอะไรดีเราจะเลือกของอร่อยถูกไหมจะเลือกของที่ชอบแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเราสามารถมีชีวิตอยู่แบบร่างกายแข็งแรงนะครับร่างกายเราต้องได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับบางคนฟังจารย์แล้วนึกภาพตามไม่ทันนะครับจารย์อยากให้เราย้อนกลับไปตอนที่เราเด็กๆนะครับตอนที่เรายังไม่มีฟันน้ำนมนะครับอาหารที่มีประโยชน์กับเรามากๆเลยก็คือนมแม่นะครับในนมแม่มีคุณค่าทางโภชนาการมากมายเราสามารถ search หาข้อมูลดูได้นะครับตอนนั้นเราเติบโตขึ้นมาจากการทานนมแม่แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงจนกระทั่งเรามีฟันน้ำนมนะครับเรารู้จักลูกอมเม็ดแรกนะครับเราเริ่มมีฟันแท้เรารู้จักความกรอบของไก่ทอดนะครับเรารู้จักความอร่อยของพิซซ่านะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาเราเลยให้ความสำคัญกับอาหารที่อร่อยมากกว่าอาหารที่มีประโยชน์นะครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่ามีปัญหาสุขภาพเรื่อยมานะครับแล้วผลข้างเคียงก็คือทำให้บางคนเนี่ยตอนสมัยเรียนนะครับมหาวิทยาลัยนะครับหุ่นเพรียวรูปร่างดีนะเหมือนจานะพอเริ่มทำงานหาเงินได้นะครับเราเริ่มเอาเงินไปทานของอร่อยๆทำให้เราเริ่มตัวบวมบวมบวมขึ้นเรื่อยๆนะครับนั่นก็เกิดจากการที่เราให้ความสำคัญกับอาหารที่อร่อยมากกว่าอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้ว Legacy ขายอะไรนะครับแล้ว Reborn คืออะไร Reborn นะครับก็คือการขายสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับเรามีการ balance นะครับอาหารเสริมนะครับกับอาหารจริงเนี่ยให้ทำงานร่วมกันนะครับวันนี้ร่างกายเกิดมาไม่ได้ต้องการแค่อาหารเสริมในขณะเดียวกันร่างกายเรานะครับได้รับแค่อาหารทั่วๆไปก็ไม่สามารถทำให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้แต่อยากให้เราดูภาพนี้นะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับโปรตีนนะครับวิตามินแร่ธาตุแล้วก็ไขมันนะครับให้เรานึกถึงมื้ออาหารตอนเช้าแล้วกันเอาแบบง่ายๆนะครับก็คือข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่เนี่ยส่วนที่เกินแน่ๆก็คือคาร์โบไฮเดรตกับไขมันส่วนที่ขาดแน่ๆก็คือโปรตีนวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าตลอดระยะเวลากี่ปีที่เราสะสมคาร์โบไฮเดรตกับไขมันส่วนเกินในร่างกายเรา สำหรับจาเกือบ40 ปีแล้วครับแล้วตลอดระยะเวลากี่ปีที่เราปล่อยให้ร่างกายเราขาดโปรตีนวิตามินแล้วก็แร่ธาตุสำหรับจาก็คือ40 ปีแล้วครับแล้วการขาดเกินแบบนี้นะครับมันส่งผลต่อสุขภาพของเราแน่นอนทำให้คนในยุคปัจจุบันเนี่ยอายุสั้นลงนะครับเพราะเกิดจากอาหารการกินนะครับเราก็เลย match นะครับผลิตภัณฑ์นะครับที่เรียกว่าคัดสรรนะครับจากระดับโลกเลยนะครับมา balance กับอาหารในชีวิตประจำวันของเราทำให้เราได้รับคาร์โบไฮเดรตคุณภาพนะครับวิตามินแล้วก็ไฟเบอร์นะครับตามที่ร่างกายต้องการนะครับไขมันดีนะครับรวมไปถึงโปรตีนนะครับที่มีคุณค่าจากพืชนะครับจากนมนะครับแล้วก็จากสัตว์นะครับรวมไปถึงนะครับตัวที่ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนแล้วก็ตัวบล็อกตัว burn แล้วก็ตัวดีท็อกนะครับอยู่ในเม็ดเดียวกันมันคือนวัตกรรมในการรวบรวมสารอาหารที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตนะครับเราเนี่ยทานอาหารเหมือนเดิมนะครับก็คือเราทานรีบอนนะครับควบคู่กับอาหารจริงนะครับมื้อเช้ามื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นนะครับมื้อเช้าเราจะทานอะไรบ้างมื้อกลางวันเราจะทานอะไรบ้างเดี๋ยวจะอธิบายให้พวกเราฟังนะครับครบหมู่นะครับในรีบอนเนี่ยมีสารอาหารครบทั้ง5หมู่รวมไปถึงไฟเบอร์ด้วยนะครับและที่สำคัญมีการออกแบบมานะครับให้ถูกต้องตามสัดส่วนที่ร่างกายต้องการนะครับเราจะรับประทานไฟเบอร์นะครับตามที่ลำไส้ต้องการ 25-35 กรัมต่อวันได้ยังไงลำไส้เราต้องการ 25-35 กรัมต่อวันนะครับเราต้องทานผักนะครับที่มีกากใยวันละ1กิโลกรัมเราไม่สามารถทานได้ไหวนะครับในขณะที่นะครับวันนี้เนี่ยร่างกายต้องการน้ำไขมันไม่เกินนะครับเรียกว่า วันหนึ่งเนี่ยไม่เกินวันละ6ช้อนชาแต่ไข่เจียว1ฟองนะครับเราซัดน้ำมันไป1ทัพพีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขาดขาดเกินเกินแบบนี้นะครับรีบอนจะช่วยนะครับเขาเรียกว่าเพิ่มส่วนที่ขาดนะครับและรีบอนจะไปตัดส่วนที่เกินออกนะครับอันนั้นคือคำว่าสมส่วนนะครับและที่สำคัญนะครับรสชาตินะครับการปรุงต่างๆนะครับรสเค็มมีผลต่อไตในขณะที่รสหวานก็มีผลต่อตับนะครับสารเคมีต่างๆในยาฆ่าแมลงนะครับสารเร่งโตต่างๆนะครับหรือฮอร์โมนต่างๆที่มากับเนื้อสัตว์สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพหมดเลยซึ่งรีบอนเนี่ยนะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ clean ปรุงแล้วก็ clean สารพิษนะครับที่เมื่อสักครู่นี้เราได้ยินคำว่า3 High นะครับ Legacy เนี่ยคัดสรรนะครับผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นระดับโลกนะครับจากประเทศต่างๆนะครับที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยนะครับวัตถุดิบดีๆมากมายตามที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะเราจะยกตัวอย่างบางตัวนะครับอย่างตัว Flow นะครับ FLO กล่องสีส้มเนี่ยนะครับที่เป็นรูปพลัมนะครับ Flow Plum ก็คือผลิตภัณฑ์ Detox Fiber นะครับใน Flow ทั่วๆไปเนี่ยใน Detox ทั่วๆไปอาจจะ Detox ได้แค่เรื่องของลำไส้นะครับแต่ Flow ของเราเป็น Flow TD นะครับคำว่า 3D สามารถ Detox ทั้งเลือดแล้วก็ตับได้ด้วยนะครับเราไว้ใช้นวัตกรรมจาก 5 ประเทศด้วยกันนะครับโดยเฉพาะนะครับตัวที่ชื่อว่า Futafit เนี่ยเราได้มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งเป็นไฟเบอร์ที่ละลายได้ทั้งในน้ำแล้วก็ละลายไม่ได้ในน้ำนะครับ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่อยู่ในรีบอร์นนะครับมี story นะครับมีเขาเรียกว่ามีที่มาที่ไปวัตถุดิบแล้วก็นวัตกรรมนะครับที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลนะครับวิตามินและแร่ธาตุอย่างที่เราเคยได้ยินว่าบางตัวละลายได้ในน้ำแต่ตัวที่ละลายได้ในไขมันเราต้องทานพร้อมอาหารนะครับเราใช้นวัตกรรมจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับของอัลเบียนในการดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุได้ในทุกสภาวะทำให้เราสามารถรับประทานนิวเทียมกล่องด้านบนนะครับกล่องที่2ที่มีรูปผักผลไม้นะครับวันละประมาณ 1-2 ซองก็ทำให้คนที่ไม่ชอบทานผักนะครับอย่างใครบางคนเนี่ยได้รับวิตามินและแร่ธาตุครบถ้วนนะครับนั่นก็คือตัวอย่างนะครับของผลิตภัณฑ์นะครับในเรื่องของนวัตกรรมนะครับเรายังใช้โรงงานที่ได้มาตรฐานระดับสากลนะครับโรงงานในการผลิตสินค้าเราเนี่ยเป็นโรงงานที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยมาไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะครับบางโรงงานอยู่มา 50 กว่าปีบางโรงงานอยู่มา 70 ปีนะครับผลิตสินค้าให้กับประเทศไทยแล้วก็นานาอารยประเทศมากมายที่ให้โรงงานระดับมืออาชีพนะครับที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยผลิตและ Legacy ก็ใช้โรงงานขนาดใหญ่นะครับเพื่อป้องกันนะครับเรื่องของความไม่ได้มาตรฐานและก็ความซื่อสัตย์ในการผลิตนะครับ Legacy ใส่ใจทั้งผู้บริโภคแล้วก็ partner มากๆเลยนะครับรวมไปถึงนะครับ High Care นะครับ High ที่ 3 ก็คือการตรวจสอบคุณภาพสินค้าและความปลอดภัยทุกล็อตเพื่อไม่ให้ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับที่น้อยบริษัทนะครับที่จะมีการตรวจทุกล็อตจริงๆมีใบรับประกันคุณภาพแล้วก็มาตรฐานจริงๆอย่างที่ Legacy มีนะครับแล้วรีบอนทำงานยังไงนะครับรีบอนเนี่ยนะครับทำงานกับ4องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบแรกที่สำคัญที่สุดก็คือระบบการไหลเวียนเลือดเมื่อเลือดของเรานะครับถูกขัดขวางโดยไขมันและคอเลสเตอรอลจะทำให้เลือดและออกซิเจนรวมไปถึงสารอาหารไม่สามารถหมุนเวียนได้ดีแล้วเกิดปัญหาสุขภาพอย่างร้ายแรงเลยนะเพราะฉะนั้นตัวนิวเทรียมแล้วก็ตัวน้ำมันรำข้าวออเรซ่าจะทำหน้าที่ในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะครับสุขภาพลำไส้เมื่อกี้จะพูดไปแล้วว่ามีเรื่องของไฟเบอร์นะครับซึ่งเป็นไฟเบอร์ที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ตับลำไส้แล้วก็เลือดนะครับรวมไปถึงเรื่องของการกระตุ้นระบบการเผาผลาญนะครับแคลอรี่ต่อวันที่เราทานเข้าไปนะครับมากมายครับเกิน 2,000 แคลแน่นอนในแต่ละคนแต่ความสามารถในการเผาผลาญนะครับต่อวันเนี่ยถ้าผู้หญิงจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ส่วนผู้ชายก็จะอยู่ที่ไม่เกิน 2,000 เพราะฉะนั้นถ้าเราทานอะไรที่มีพลังงานเยอะๆเข้าไปแต่ร่างกายเผาได้ไม่หมดเนี่ยก็จะทำให้นะครับเก็บสะสมกลายเป็นไขมันแล้วสุดท้ายก็เป็นโรคนะครับเราก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีน fat burn นะครับหรือแม้กระทั่งเอสเฟอโรซาในการกระตุ้นระบบการเผาผลาญนะครับแล้วก็สุดท้ายยากมากๆเลยนะครับที่เราจะควบคุมได้ก็คือเรื่องของฮอร์โมนมีฮอร์โมน3ตัวนะครับที่เกี่ยวข้องกับรูปร่างแล้วก็สุขภาพโดยตรงเลยไม่ว่าจะเป็น growth hormone อินซูลินนะครับแล้วก็คอร์ติซอลนะครับ3ตัวนี้จะถูกนะครับไอเดียแล้วก็สคริปต์นะครับในการที่จะช่วยปรับสมดุลแล้วก็ควบคุมมันนะครับแต่ว่าเราต้องใช้เงินกี่แสนบาทครับเราถึงจะได้การดูแลสุขภาพที่ครบองค์ประกอบแบบนี้นะครับแต่วันนี้ง่ายมากๆจากการที่เราตัดสินใจทานรีบอนแค่กล่องเดียวแล้วเราขยายธุรกิจของเราได้จากผลลัพธ์ของตัวเราเองรีบอนกินไงครับรีบอนคิดมาให้หมดแล้วครับกินเป็นมื้อเช้า นะครับมื้อกลางวันนะครับมื้อเย็นนะครับแล้วก็ก่อนนอนนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะทำงานร่วมกันกับกลไกการทำงานของร่างกายแล้วทำให้นะครับผลลัพธ์ที่1ที่เราจะได้เห็นผลชัดมากๆใน7วันสุขภาพเราจะดีขึ้นนะครับและเรื่องของรูปร่างนะครับเราจะเริ่มเห็นผลนะครับตั้งแต่วันที่14เป็นต้นไปและเมื่อเราอยู่ในโปรแกรมครบ4เดือนนะครับเราจะเกิดใหม่อย่างชัดเจนทั้งเรื่องของรูปร่างแล้วก็สุขภาพแค่จะพูดนะจะยังรู้สึกตื่นเต้นเลยว่าวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์1อย่างนะเราต่อเนื่องมีวินัยนะครับประมาณ4เดือนเราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับตัวเราทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็รายได้ด้วยทีนี้เรามาดูผลลัพธ์ของคนที่ทานรีบอร์นกันบ้างนะครับว่าแต่ละคนที่ทานรีบอร์นเนี่ยเขามีผลลัพธ์นะครับแบบไหนยังไงบ้างนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าก็จะมีนะครับคนที่โรคเยอะๆนะครับแบบพี่ปุ๊กกี้นะครับ7โรคนะครับต้องบอกกันเลยว่าเข้ามาเนี่ยเปลี่ยนนะครับภาพลักษณ์จากแบบคนป่วยไม่สบายนะครับกลายเป็นคนที่ดูมีสุขภาพดีขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญลงแข่งไฟโยแฟตนะครับได้ที่2ด้วยนะครับเราเห็นเลยนะครับว่าค่าไขมันจาก21เหลือ8เนี่ยนะครับไม่สามารถทำได้ถ้าไม่ควบคุมโภชนาการนะครับเรายังมีนะครับคนที่อ้วนลงพุงอายุ46อย่างพี่ท่านนี้นะก็ต้องบอกว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับไขมันจาก 25% เหลือแค่ 6.5 เท่านั้นเองนะครับดูเด็กลงมากๆเลยนะครับเรายังมีคนที่นะครับเส้นเลือดตีบ3เส้นนะครับเส้นไหนบ้างที่หัวใจ2นะครับสมอง1นะครับแล้วก็ไขมันเกาะตับนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ารุมเร้านะครับพี่น้ำนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จากไขมันช่องท้อง 16.5 เหลือ1นะครับไขมันช่องท้องคือไขมันอันตรายไขมันที่มองไม่เห็นนะครับเหลือ1จาก 16.5 นะครับนี่คือผลลัพธ์ที่ว้าวมากๆนะครับเราจะเห็นเลยว่าเปลี่ยนแปลงนะครับนกเขาไม่ขันนะครับ น้องไผ่นะครับคนนี้เนี่ยนะครับถูกพูดถึงว่านกเขาไม่ขันนะครับเหมือนคนพูดเห็นกับตาเลยนะครับตอนนี้พูดกันทั้งบริษัทเลยนะครับตอนนี้กลับมาขันนะครับขันดังมากๆเลยนะครับสุขภาพดีขึ้นเราดูรูปร่างนะครับจาก24นะครับไขมันเนี่ยเหลือ11แล้วก็ไขมันช่องท้องจาก12เนี่ยลงไปเหลือ4เลยนะครับเรายังมีคนที่อ้วนมากๆนะครับแบบพี่อุ๋มนะครับหนักถึง 156.9 นะครับปัจจุบันพี่อุ๋มก็ค่อยๆตัวเล็กลงนะครับตัวเล็กลงเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับน้ำหนักเนี่ยไม่ทราบว่าอัปเดตล่าสุดน่าจะแตะอยู่ที่ประมาณสัก 80-90 อยู่ประมาณนี้นะครับไม่ถึง100แล้วนะครับสุขภาพก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับจากคนอ้วนเป็น100กิโลนะครับสู่การมีซิกแพคใน6เดือนแน่นอนคนที่สนใจเรื่องของการออกกำลังกายถ้าเราทานรีบอร์นควบคู่กับการออกกำลังกายเราจะมีโอกาสได้เห็นซิกแพคของเราครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนน้องแพทคนนี้นะครับไขมันช่องท้องจาก 14.5 เหลือ1นะครับซิกแพคมาแน่นอนนะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีนะครับเขาเรียกกันว่าอาแปะหนัก100โลนะครับกลายเป็นนายแบบเกาหลีนะครับก็คือพี่หยงนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากๆเพราะหนัก104กิโลนะครับเราดูพัฒนาการของพี่หยงนะครับหล่อขึ้นนะครับหล่อขึ้นนะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยโอ้โหดูเด็กลงมากๆกดไขมันช่องท้องนะครับจาก18นะครับเหลือ1คนหนัก 104นะครับไขมันช่องท้องลดลงไปเหลือ1พีคสุดๆเลยนะครับคนอายุเยอะๆแบบพี่ตู่นะครับ60กว่าจะออกกำลังกายก็อาจจะมีอุปสรรคเยอะนิดนึงแต่สามารถควบคุมโภชนาการนะครับก็มีสุขภาพร่างกายนะครับที่แข็งแรงขึ้นได้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหว้าวมากๆนะครับรวมไปถึงคุณแม่หลังคลอดไม่ว่าจะเป็นลูกหนึ่งนะครับอย่างน้องโดนัทนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับคุณแม่นะครับลูกสอง นะครับ ขอโทษทีนะครับ จะขออนุญาตกดสไลด์ใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับ อย่างคุณปอนะครับคุณแม่ลูกสองอย่างคุณปอเนี่ยไขมันช่องท้องก็ลดลงไปเหลือ1ได้นะครับ2คนนะในท้องนี้เคยมีเด็กอยู่2คนนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคุณแม่ลูก3อย่างคุณฝนนะครับในท้องนี้เคยมีเด็กถึง3คนนะครับก็สามารถที่จะลดนะครับเขาเรียกว่ารูปร่างนะครับลงไปเนี่ยดีขึ้นได้นะครับก็ผลลัพธ์นะครับต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า แต่ละคนนะครับผลลัพธ์เนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะครับสายโยคะก็ได้นะครับจากที่ออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับพอมาทานรีบอนนะครับก็เรียกได้ว่ารูปร่างนะครับแล้วก็สุขภาพเนี่ยดีขึ้นนะครับอย่างพี่แอนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับโทษทีนะครับ สไลด์ไม่ไปนะครับ โอเคไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอาจารย์สอน pole dance นะครับจากเขาเรียกว่าหุ่นนะครับเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าหุ่นแบบตัวป้อมๆใหญ่ๆนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะลดไขมันช่องท้องเหลือแค่1นะครับก็ทำให้รูปร่างดีนะครับแล้วก็ออกกำลังกายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างนักธุรกิจนะครับที่รูปร่างดีๆเนี่ยนะครับของบริษัทเรามีเยอะมากๆนะครับตอนนี้เรามี Reborn Idol ทั้งหมดนะครับ4ซีซั่นละซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3แล้วก็ซีซั่น4นะครับแต่ละคนเนี่ยพอเริ่มมีผลลัพธ์นะครับก็ทำให้เอาผลลัพธ์ไปขายนะครับแล้วก็เปลี่ยนไขมันที่ตัวเองเคยมีเนี่ยกลับคืนเป็นเงินได้นะครับจะมีตัวอย่างนะครับเยอะแยะเลยนะครับ ล่าสุดนะครับ Top 4 The Face Men Thailand Season 4 น้องซีเกมนะครับก็เข้ามาในบริษัท Legacy ไม่นานทำตลาดลดไขมันนะครับปัจจุบันมีรายได้หลักแสนเรียบร้อยแล้วจากที่หุ่นดีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือหุ่นดีขึ้นแบบมากๆเลยถ้าใครได้มีโอกาสเคยเจอน้องเขาที่บริษัทนะครับก็จะเห็นเลยว่ารูปร่างดีนะครับแล้วทุกครั้งน้องก็จะมาพร้อมกับการแนะนำรีบอร์นหลายโปรแกรมเลยให้กับคนรู้จักนะครับทันตแพทย์อย่างพี่ตวงนะครับก็นอกเหนือจากจะมีคลินิกหลายๆที่มีอสังหาริมทรัพย์แล้วนะครับก็ยังมีรายได้อีกหนึ่งทางนะครับเริ่มต้นจากการลดไขมันเนี่ยนะครับจากไขมันเยอะๆ30นะครับเหลือ21กางเกงตัวเดิมนะครับใส่ไม่ได้เลยนะครับก็กลายเป็นคนที่ทำตลาดได้แล้วก็ ประสบความสำเร็จนะครับได้รับการท่องเที่ยวต่างประเทศมีรายได้อีกทางหนึ่งเข้ามาเจ้าของธุรกิจอย่างคุณโอนะครับมีโรงงานขนาดใหญ่เป็นของตัวเองที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับปัจจุบันก็จากการที่เป็นคนหนึ่งคนที่เป็นโรคภูมิแพ้มีไขมันพอกตับนะครับน้ำหนักเนี่ย87นะครับปัจจุบันก็สามารถลดเหลือ64แล้วก็สร้างธุรกิจจนกระทั่งประสบความสำเร็จ นะครับเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางแล้วก็เป็นมรดกให้กับลูกได้ นะครับรวมถึงพนักงานธนาคารอย่างน้องเอนะครับปัจจุบันน้องเอก็ทำตลาดรีบอร์นปังมากๆนะครับประสบความสำเร็จได้ท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับพนักงานประจำนะครับ อย่างคุณโบ๊ทคุณบอยคุณตี้นะครับทั้ง3คนเป็นพี่น้องกันนะครับเข้ามาทำ Legacy นะครับรูปร่างดีขึ้นทุกคนเลยนะครับรวมไปถึงนะครับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างลมหนาวนะครับลูกยังไม่ทันโตคุณแม่ก็หุ่นดีแล้วเห็นไหมครับรวมไปถึงนะครับยังมี คนที่มีปัญหาสุขภาพรุมเร้านะครับอย่างคุณเอกบรรลือศักดิ์นะครับโรคเยอะแยะมากมายหนักถึงเกือบ140กิโลกรัมนะครับก็สามารถลดไขมันได้ภายใน8เดือนแล้วปัจจุบันก็มีรายได้ต่อเดือนมากกว่า 200,000 บาทนะครับแล้วทุกวันนี้นะครับยังมีแม่ค้าขายยำขายส้มตำอย่างพี่จอยนะครับซึ่งพอหุ่นดีปุ๊บนะครับก็สามารถทำตลาดได้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเดือนที่ผ่านมาเป็น Ruby Director Q1 ด้วยนะครับหลายๆคนถามจะว่าแล้วถ้าเราอยากที่จะได้ผลลัพธ์แบบคนเหล่านี้บ้างเอาไขมันมาเปลี่ยนเป็นเงินบ้างเราต้องทำยังไงต้องบอกแบบนี้ครับว่าเรามีระบบนะครับสนับสนุนนะครับ7ระบบสนับสนุนนะครับระบบแรกเลยนะครับก็คือ RA Intensive Course ก็คือคอร์สที่จะสอนเราดูแลตัวเองจนกระทั่งสามารถดูแลผู้อื่นได้นะครับอันที่2ก็คือ Reborn Certify นะครับเราจะต้องสอบนะครับแล้วก็ได้ใบรับรอง Certify นี้นะครับเพื่อความเป็นมืออาชีพการดูแลแล้วก็แนะนำลูกค้าเรามี RA Trip นะครับที่เป็นทริปการท่องเที่ยวสนับสนุนคนที่ทำตลาดลดไขมัน Reborn โดยเฉพาะเรามีนะครับ Marketing Support นะครับมี Brand Ambassador ระดับโลกอย่างโปรเมนะครับมีนักร้องนักแต่งเพลงนะครับมี Reborn Idol ถึง4ซีซั่นนะครับมี Reborn Story นะครับแล้วก็นะครับเรามีโปรโมชั่นเดือนหนึ่งหลายๆครั้งเลยนะครับที่จะสนับสนุนการทำตลาดให้กับเราเรามี Facebook กลุ่มปิดสอนวิธีการทำการตลาดอัปเดตนะครับรวมไปถึง LINE กลุ่มปิดที่แชร์นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆกันแล้วก็ระบบใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในเดือนหน้านะครับ New System ทำที่ไหนก็โตได้นะครับทำที่ไหนนะครับทำประเทศไหนนะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จได้เพราะ Reborn นะครับสามารถที่จะเติบโตได้ทั่วโลกนะครับนั่นก็คือความน่าสนใจของตลาดลดไขมันนะครับจะเชื่อว่านะครับวันนี้เนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆได้มีโอกาสฟังแล้วนะครับเพื่อนๆก็รู้สึกว่าอยากจะลองทำละนะครับว่าตลาดลดไขมันเนี่ยนะครับทำแล้วเนี่ยได้จริงอย่างที่จะพูดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เราลองสอบถามคนที่ชวนเรามาเกี่ยวกับเรื่องของตลาดลดไขมัน และในช่วงถัดไปนะครับจะภูมิใจนำเสนอนะครับอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจ เป็นตลาดสุขภาพเช่นเดียวกัน แต่เป็นสุขภาพที่สามารถเข้าถึงง่ายได้ทุกบ้านนะครับ จะมีน้องคนหนึ่งนะครับ อดีตเนี่ยเป็นผู้จัดการนะครับ บริษัทเอกชนนะครับ แต่เมื่อเขานะครับกระโดดลงมานะครับ เล่นนะครับในเรื่องของตลาดกาแฟนะครับ ตลาดกาแฟเนี่ยนะครับบางคนบอกเราไม่กินกาแฟนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าคนรอบข้างเรากินแน่นอนนะครับ คนนี้เนี่ยนะครับเดือนที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเป็น Diamond Director Q1 นะครับ มีรายได้นะครับร่วม 300,000 บาทต่อเดือนเลย เธอจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำตลาดกาแฟนะครับ ยังไงนะครับ ขอส่งไมค์ต่อให้กับ Diamond Director Q1 น้องเจษจุฑามาศอมรพิสุทธิ์ครับ